ว่าท่านี้ก็ได้เอามืออย่างนี้ก็ได้เออ
อะไรเงี้ย
อ่า
เอออย่างนี้ก็ได้
ขอกินเกียนหน่อย
ถ้าเออกินเกียนหน่อยนะ
วันนี้เท่ละเอาเกียนหน่อย
อ๋อ
เอาท่าไม่เอาเสียง
ฮะ
เอา
เอาแต่ท่าไม่เอาเสียง
เมื่อวานดูสุรักเปล่า
หลับตาตลอดเลย
เมื่อวานดูสุรักเปล่า
ดูดู
อ่า
ยิ้มแก้มฉีกกันดิ
เขินเลย
เขินเลย
แล้วดูป้าจ๋าว่า
ท็อปไอ้นี่ขึ้นขึ้นอันดับเท่าไหร่นะ
อันนี้เหงื่อตก
เห็นนะ
อันดับหก
หกเออ
คืออะไรอ่ะ
mention
ถ้าหาไป
พอคุณรักพูดจบ
พอคุณรักพูด
mention ขึ้นอันดับหกเลย
ขึ้นอันดับหก
อ่าอันดับหกเลยเหรอ
อืม
เหรอ
ขอสักท่ากินเกียนหน่อย
อ๋อ
เป็นเช่นใครอันดับหก
ไหนไง
ไบร์ทไง ติดหนึ่งในสิบไง
เออจับปีกหมวกก็ได้ถ้าเมื่อกี้จับปีกหมวกก็ได้
ตกลงจะเป็นบอลหรือเกอร์
มองหน้าหน่อยมองกล้องหน่อยครับ
มาหันมา
อ๋อเดี๋ยวด็อกเริ่มเลยนะ ยืนหน้าหน่อยนะ ยืนหน้ามาหน่อยตู้ยืนหน้ามา
ยื่นหน้ามา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้แล้วอัดคลิปเลยไหม ไว้ออน